สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิปเสียง ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า ด่วนด่วน พระพลประกาศ เลิกยุ่งกับกกอก ส่วนนาทีเขาทำธุรกิจด้วยกัน ไม่เกี่ยวกับอาตมา เอาเป็นว่าเราลองไปรับฟัง คลิปเสียงกันนะคะ
ไม่อยากให้พระอาจารย์ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของกกอก นะ พระอาจารย์ก็มองดูหน้าญาติโยม นะเขาเป็นคนที่ สร้างวัดมากับเรา ร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกัน นะ เราจะไม่เปิดใจรับฟังเขาบ้างเหรอ นะ เราจะไม่เปิดใจรับฟังเขาบ้างเลยเหรอ เราจะไม่เห็นใจเขาบ้างเลยเหรอซึ่งเขาไม่ได้ขอพระอาจารย์แค่ครั้งหนึ่งครั้งเดียว เขาขอพระอาจารย์มาหลายครั้ง นะ คุณโยมบอกว่าพระอาจารย์ประกาศไปเลยว่าเลิกยุ่งเรื่องนี้ นะ จะประกาศเลยก็ได้พระอาจารย์ไม่ไปยุ่งแล้วนะพระอาจารย์ไม่ไปยุ่งแล้วก็คือส่วนนาทีเขาจะอยู่ตรงนั้น เพราะเขาทำมาค้าขายด้วยกัน นะ ไม่ได้เกี่ยวกับพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของการขายครีมหรืออะไรของเขา นะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์ก็สามารถจะประกาศได้เลยว่าพระอาจารย์ขอยุติ ไม่ขอวุ่นวายกับเรื่องของกกอก นะ ไม่ขอวุ่นวายกับเรื่องของกกอกเพราะว่าพระอาจารย์คิดว่าลุงพล เขาก็น่าจะลืมตาอ้าปากได้แล้วนะส่วนคนผิดคนถูกก็ว่ากันที่ชั้นศาลพระอาจารย์จะไม่ขอไปก้าวก่าย ในเรื่องคดีความหรืออะไรยังไงพระอาจารย์ก็ขอพาญาติโยมทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนี่แหละ นะ
เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะโซเชียลท่านนี้ก็คือคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ด่วนพระพลประกาศขอยุติ ไม่ขอวุ่นวายกับเรื่องกกอก คดีน้องให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอให้มันจริงเถอะ พระ หลบทันก็หลบไป ไม่ทันแล้วมั้งครับ อ้าว เมื่อเช้า ยังฟาดงวงฟาดงาอยู่เลย โดนเตือนอีกแล้วเหรอ ยังไว้ใจไม่ได้ค่ะ เราโดนมาเยอะแล้ว จวนตัวทิ้งเรือเลยเหรอ พูดมากี่ครั้งแล้ว เวลาจวนตัวจะประมาณนี้ เขารู้กันหมดพุงแล้ว ใครเชื่อ พระ บ้าบอนี้ มีแต่ชิบหาย โลกตัวเองเสือกไม่อยู่ สงสัย อยากไปเที่ยวต่างประเทศ มุสา ขอพูดคำหนึ่งนะ ทุย กลัวละสิ ถึงอยากเลิกทุกที่ แต่มึงดันข้างหลัง ควายเท่านั้นที่เชื่อ คนจันไล และคุณสันยังได้มีการโพสต์ต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า พระพลพูดนับตั้งแต่นี้ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ของไชย์พลนาทีจะไม่เกี่ยวกับอาตมา ขอพูดถึงกกอกเป็นวันสุดท้าย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อ้าว ทิ้งกันเลยเหรอ พูด ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว รอหน่อย เดี๋ยวรู้เรื่องจันนี้ มานเรื่องเฉาถึงมานบ่ทันแล้ว ง่ายเกินไป นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป มันใช่เหรอ รู้ตัวว่าโดนหมายหัว จากคุณอัจฉริยะ จะขอยุติสายไปแล้ว กูรู้สึกดี ดีใจ สะใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะ รอดแล้วกู ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเพิ่งไว้ใจแครอทหัวนี้ ที่ว่าจะมายุ่งกับบักพวยและเลขา มีอะไรที่เชื่อได้มั่ง พูดแบบนี้แต่สมัย สร้างพญานาคแล้ว ไม่เลิกสักที มึงกลัวถูกแฉ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่สำเร็จ นี่แหละคือรายต่อไป คุณสันตติกุลยังได้มีการโพสต์ต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า พระพลยอมรับ ไร้สดเมื่อเช้า ใช้คำพูดไม่เหมาะสม เดี๋ยวจะลบคลิปดังกล่าวออกไป พระพลยังเผยอีกว่า สำนักพุทธเตือนอาตมาถ้าไม่ยุติ จะจับสึก ไม่ใช่แค่ปลดจากเจ้าอาวาส ขอให้ FC ไชย์พลเข้าใจ เรามาต่อกันที่ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มมดคันไฟเช่นกันโดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ท่านคะ แน่จริงเอาพี่แดงใบเร่ หมีขาวลูกศิษย์ท่านออกไปด้วยสิคะ ท่านอย่าตอแหลเอ้ย มุสา สิเจ้าคะ ท่านหรือคะ ท่านเจ้าขา ยุติ ไม่ยุ่ง กับเรื่องคดีแล้ว เรื่องถึงสำนักพุทธแล้วมั้งคะ สงสัยจะไม่ทันแล้ว ปากบอกไม่อยากยุ่งกับคดีและบ้านกกอก อีก ไม่ทันแล้วแครอท แครอทเห่าทำไม แซะเก่งปากเก่ง ลูกศิษย์ว่าเฮียแล้ว อาจารย์เฮียกว่าลูกศิษย์นี่เอง ถึงเป็นแบบนี้ ศีลเสมอกัน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า นับไม่ถ้วน มาถึงจุดนี้จนได้ ผัวมันชอบ แทงตุ๊ด ฮ่าฮ่าฮ่า แครอทยังไม่ตื่น เวลามีคนจะตรวจหรือเตือนมันก็จะไม่ยุ่งแล้ว เวลา เงียบ มันก็จะมายุ่งอีกเหมือนเดิมหมากอันนี้กูรู้ตับมันฮ่าฮ่าฮ่า รอดแล้วกูสบงปิวว่ะ เหมือนสติหลุดนะ เหมือนลูกศิษย์เลยฮ่าฮ่าฮ่า เล่นแต่ของเฮีย สงสัยของเข้าตัว พลา แบบนี้ตายหาไปซะ อยู่ลกแผ่นดิน ใช่เลยเป็นพระ ทำไมไม่อยู่วัดเที่ยวมานอนโรงแรม มันพระไหมล่ะ หมดศรัทธาจริงๆผัวเมียศีลเสมอกัน ผัวโพนเมียโพน ใช้คารมคารูในอาชีพเดิม มาใช้ในอาชีพ และชีวิตปัจจุบัน มันคนละอย่างนะ อาชีพเก่ามันคือการแสดงอย่าสับสนในบทบาท อันนี้คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ